สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันข่าวเจอร์เก้นคล็อปคือตัวเต็งที่จะรับงานเป็นกุนซือบาร์เซโลนาคนใหม่นั้นไม่ใช่เรื่องจริงหลังจากที่เป็นที่รู้กันดีว่าทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนปัจจุบันนั้นกำลังเตรียมที่จะวางมือในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้หลายสโมสรต่างกำลังตื่นตัวและอยากที่จะพาตัวกุนซือชาวเยอรมันวัย ห้าสิบสี่ ปีรายนี้ไปทำหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ของสโมสรชื่อดังทีมต่างๆและหนึ่งในนั้นก็คือสโมสร เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่ตกเป็นข่าวว่าอยากได้ตัวเจอร์เก้นคล็อปเข้าไปรับบงนับเป็นกุนซือคนใหม่ในถิ่นคัมนูเป็นอย่างมากหลังจากที่ทางด้านของชาบีเฮอร์นันเดสกุนซือคนปัจจุบันนั้น ก็เพิ่งประกาศวางมือจากการคุมทีมบาร์เซโลนาหลังจบฤดูกาลนี้ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปประกาศวางมือจากลิเวอร์พูลแต่ถึงอย่างนั้นทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมายืนยันว่าเจอร์เก้นคล็อปจะไม่โยกไปคุมทีมบาร์เซโลนาในทันทีอย่างแน่นอนถ้าหากบอสชาวเยอรมันรายนี้ลาออกจากการเป็นกุนซือลิเวอร์พูลแม้ในความเป็นจริงแล้วผมมองว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นเหมาะสมที่จะปลุกยักษ์ย้ายหลับอย่างบาร์เซโลนาให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งแต่สำหรับในตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาอย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นหมดพลังงานในการทำงานไปแล้ว หลังจากทำงานติดต่อกันมาอย่างยาวนานมากกว่า แปด ปีและเจอร์เก้นคล็อปก็บอกอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการพักผ่อนเพื่อชาร์จพลังงานให้กับตัวของเขาอย่างน้อยหนึ่งปี ดังนั้นช่วงระยะเวลาการเข้ารับงานเป็นกุนซือบาร์เซโลนาคนใหม่นั้นจึงไม่ใช่เวลาที่ตรงกันดังนั้นการที่เจอร์เก้นคล็อปจะเข้ารับงานเป็นกุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้านั้นจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เราทุกคนรู้ดีว่าเจอร์เก้นคล็อปจะพักร่างกายและหยุดทำงานเป็นระยะเวลา หนึ่งปีเพราะตัวของเขานั้นเคยทำเรื่องนี้มาแล้วครั้งหนึ่งสมัย ที่อำลาบอรุเซียดอร์ทมุนด์ดังนั้นถ้าหากบาร์เซโลน่าจะลุ้นคว้าตัวเจอร์เก้นคล็อปไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นเพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องหากุนซือคตาทัพมารับงานเป็นกุนซือคนใหม่อย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลแล้วค่อยมารอลุ้นว่าเมื่อเจอร์เก้นคล็อปพร้อมจะกลับมารับงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นกุนซือชาวเยอรมันรายนี้จะตัดสินใจรับงานเป็นกุนซือให้กับบาร์เซโลนาหรือไม่แต่สำหรับในตอนนี้ข่าวที่มีออกมาว่าบาร์เซโลนานั้นกำลังมองไปที่การพาตัวเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนานั้นผมยอมรับว่าพวกเขาสนใจจริงๆแต่เจอร์เก้นคล็อปจะไม่ย้ายมาเป็นกุนซือคนใหม่ ให้กับบาร์เซโลนาในทันทีอย่างแน่นอนจนกว่าเขาจะพักผ่อนเสร็จสิ้นและร่างกายของเขาบอกว่าพร้อมกลับมาทำงานอีกครั้งแล้วจริงๆแต่สำหรับในตอนนี้ข่าวลือทั้งหมดที่เชื่อมโยงกว่าเจอร์เก้นคล็อปจะเป็นกุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้านั้นจึงไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด จอห์นอันดริชเชื่อว่าชาบี้อลอนโซจะตอบรับงานคุมทีมลิเวอร์พูลในทันทีถ้ามีการติดต่อเข้าไปพร้อมเผยอัตราต่อรองว่าที่กุนซือลิเวอร์พูลคนใหม่ที่ตอนนี้ยาวเป็นหางว่าวอจอห์นอันดริชอดีตตำนานลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นแบบสุดๆว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวชาบี้อลอนโซกุนซือหนุ่มคนเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้าสู่ทีมแทนที่ของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนถ้าหากว่ามีการติดต่อจากลิเวอร์พูลโดยตรงเข้าไปที่ตัวของกุนซือวัย สี่สิบสอง ปีรายนี้พร้อมเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นคือเป้า หมายในระยะยาวที่ทางชาบี้อลอนโซนั้นได้วางเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ดังนั้นดินการย้ายทีมของผู้จัดการทีมชาวสเปนรายนี้นั้นไม่น่ามีปัญหาอย่างแน่นอนดังนั้นขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลนั้นจะจริงจังในดินของผู้จัดการทีมรายนี้มาแค่ไหนโดยก่อนหน้านี้ตัวของเขานั้นยอมรับว่าอยากเห็นทางด้านของสตีวีเจอราร์ดซึ่งเคยเป็นอดีตกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลนั้นเข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่แทนที่ของเจอร์เก้นคล็อปป์มาโดยตลอดแต่เอาเข้าจะริงริงตัวของเขานั้นมองว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่สตีวีเจอราร์ดจะเข้ารับงานคุมทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้เพราะด้วยทั้งประสบการณ์และบารมีที่ยังไม่มากพอ ดังนั้นสตีวีเจอราร์ดอาจจะต้องใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์และสั่งสมบารมีให้มากกว่านี้และถ้าเขาทำได้เขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ลิเวอร์พูลจะพิจารณาและให้โอกาสการเป็นกุนชีอาของเขากับลิเวอร์พูลอีกครั้งแต่สำหรับในตอนนี้ผมมองว่าชาบีอลอนโซคือบุคคลที่เหมาะสมมากที่สุดที่จะเข้ามารับไม้ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเขาสร้างความฮือฮามาแล้วถึงสองฤดูกาลติดต่อกันฤดูกาลแรกเขาพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นรอดพ้นจากการตกชั้นและในฤดูกาลนี้เขาพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาและเท่าที่ผมเห็นนั้นทุกสิ่งทุกกออย่างที่อยู่ในมือของกุนซือหนุ่มรายนี้นั้นมันเหมือนกับง่ายไปหมดเสียทุกอย่างแน่นอนว่าในตอนนี้มีบางคนอาจมองว่าชาบีอลอนโซยังไม่ได้รับบททดสอบที่แท้จริงและอาจมีประสบการณ์ในการเป็นกุนซือที่ไม่มากพอ แต่สำหรับตัวผมแล้วนั้นผมมองว่าไม่มีใครอีกแล้วที่จะเหมาะสมกับการเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลมากไปกว่าชาบีอลอนโซและผมก็กำลังเฝ้ารอตัวเขาอย่างใจจดใจจ่อเช่นเดียวกันผมเชื่อแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าชาบีอลอนโซนั้นต้องการรับงานเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ในการคุมทีมใหญ่และพาทีมลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาลแต่พวกคุณรู้ไหมว่าเคนนีดันกริชนั้นก็ไม่มีประสบการณ์ในการคุมทีมอะไรเลยในตอนที่เขาเข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลและพาทีมประสบความสำเร็จอย่างสูงในช่วงที่ผ่านมาผมเชื่อ ว่าชาบีอลอนโซนั้นเก่งกาจไม่แพ้เคนนีดันกริชแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าชาบีอลอนโซจะพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จได้เหมือนกับเคนนีดันกริชหรือไม่แต่ลิเวอร์พูลก็ควรที่จะเลือกกุนซือที่ดีที่สุดเข้าสู่สโมสรไม่ใช่เหรอ และในตอนนี้ก็ไม่มีใครอีกแล้วที่จะเหมาะสมกับลิเวอร์พูลไปมากกว่าชาบีอลอนโซอีกแล้วในเวลานี้ เวอร์จิล ฟานไดค์ยอมรับอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลไม่แน่นอน พร้อมเรียกร้องให้มีการเปิดเผยชื่อผู้จัดการทีมคนใหม่โดยด่วน เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าเขาเผชิญกับอนาคต ที่ไม่แน่นอน หลังจากการประกาศการวางมือที่น่าตกใจของเจอร์เก้นคล็อปโดยยอตัวของเขานั้นเชื่อว่าการมาถึงของผู้จัดการทีมคนใหม่นั้น อาจจะทำให้สถานะภายในทีมของเขานั้นเปลี่ยนไปและเขาอาจจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว จากการมาถึงของผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งนั่นทำให้ตัวของเขานั้นได้ออกมาเรียกร้องไปยังสโมสรลิเวอร์พูลว่า ควรที่จะเปิดเผยรายชื่อผู้จัดการทีมคนใหม่ออกมาให้กับทุกคนได้ทราบโดยด่วน เพื่อที่นักเตะบางคอ นอจะได้ตัดสินใจถึงอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลต่อจากนี้ โดยเมื่อวานนี้ทางด้านของเวอร์จิล ฟานไดค์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางด้านของเดอะไทม์ถึงความไม่สบายใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขากับลิเวอร์พูลหลังจากที่ในตอนนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับลิเวอร์พูลเหลืออีกเพียงแค่ สิบเจ็ด เดือนเท่านั้น และหลังจบฤดูกาลนี้เวอร์จิล ฟานไดค์จำเป็นจะต้องตัดสินใจอนาคตของตัวเขาแบบเร่งด่วนด้วยเช่นเดียวกัน เพราะกำลังเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้าย และตัวของเขานั้นต้องรอการความชัดเจนเกี่ยวกับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ ที่จะเข้ามาแทนที่ของเจอร์เก้นคล็อปเสียก่อน ถึงจะตัดสิน ใจอนาคตของตัวเองอีกครั้ง โดยผู้สื่อข่าวจากเดอะไทม์ได้ตั้งคำถามไปยังเวอร์จิล ฟานไดค์เกี่ยวกับมุมมองอนาคตของเขากับลิเวอร์พูล ดังนี้คุณคิดว่าคุณจะเป็นนอส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูลยุคใหม่ ในฤดูกาลหน้าหรือไม่ ซึ่งฟานไดค์ก็ตอบกลับไปว่า นั่นเป็นคำถามใหญ่มาก คุณบอกว่าผมเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีก สิบแปด เดือนแน่นอนมันถูกต้องถ้ามองตามตัวเลขทางคณิตศาสตร์ที่ดี แต่จริงๆแล้วอนาคตของผมอาจจะเหลืออีกเพียงแค่ แปด เดือนเท่านั้น เพราะต้องตัดสินใจอนาคตของตัวเองภายในช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นตอนนี้ผมจึงยังไม่รู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของผมเลยแม้แต่น้อย เราทุกคนรู้ดีว่าในตอนนี้สโมสรกำลังมีงานใหญ่ อยู่ในมือ ซึ่งก็คือการหาผู้จัดทีมคนใหม่ และทีมงานสตาฟทั้งหมด และมันจะมีอีกหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก ในฤดูกาลหน้าแต่สำหรับในตอนนี้ผมอยากรู้ทิศทางของสโมสรลิเวอร์พูลมากกว่าว่าจะเดินไปในทิศทางไหน และเมื่อไรผมอยากให้สโมสรประกาศทุกสิ่งทุกอย่างให้ชัดเจน โดยเร็วที่สุดเพื่อให้นักเตะแต่ละคนได้ตัดสินใจผมเชื่อว่า หลังจบฤดูกาลนี้จะมีหลายคนออกจากสโมสร เพราะมันจะเป็นจุดสิ้นสุดของยุคของเจอร์เก้นคล็อปและตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่า ผมจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของลิเอ วอร์พูลยุคใหม่หรือไม่ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมอยากเห็นสโมสรออกมาประกาศรายชื่อผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปปือโดยเร็วที่สุด ผมเป็นคนที่ชอบความแน่นอนดังนั้นอะไรที่ไม่แน่นอน ผมก็จะออกมาเรียกร้องหรือทำทุกอย่าง เพื่อให้เกิดความแน่นอน และเมื่อไรก็ตามที่สโมสรออกมาเคลียร์เรื่องอนาคตของสโมสรเรียบร้อยแล้วตัวของผมนั้น ก็จะได้รู้เสียทีว่าจะตัดสินอนาคตของตัวเองอย่างไรต่อจากนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ